อ๋อไปทะเลค่ะวันนั้นพอดีว่าไปเล่นอ่ามีงานที่ภูเก็ตกับสมุยสองสองที่ติดก็คือไปทะเลแล้วก็มีเวลาว่างช่วงนั้นพอดีพอดีไปถึงเร็วก็เลยได้โอกาสเหมาะๆค่ะ <chuckles>
ถ้าโพสก็ค่อนข้างแซ่บมากเออบ้านปลายเรา
ใช่ค่ะ
ไอจีไหม้ไปแล้วเขาบอก
ใช่ เอาไม่เลยเหรอคะแม่
อ่า
ไฟลุก
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
ไฟลุก
หนูว่าก็ประมาณนี้นะคะใช่เวลาไปทะเลก็จะไม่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 น่าจะมีเกินนี้แล้ว <chuckles> มันน่าจะสุดๆแล้ว
โพสโพสอย่างนี้มีมีใครห่วงไหมคะเนี่ย
อ๋อตอนนี้โสดค่ะไม่มีใครห่วง
อ่ะหัวใจกระชุ่มกระชวยไหมคะตอนนี้
ค่ะก็ตอนนี้โอเคค่ะทุกอย่างโอเคเพราะว่าเราก็รู้สึกว่าเราได้เต็มที่กับการทำงานมากขึ้นแล้วก็มีเวลาในเรื่องของการแบบทำงานมากขึ้นด้วยใช่ค่ะก็โอเค
หมายความว่าโสดสนิทอย่างเงี้ยเหรอคะ
โสดค่ะโสดสนิทค่ะตอนนี้
จีบได้ไหมคะ
ก็ลองดูค่ะ <laughs> เอ่อหนูไม่ได้ปิดใจแล้วก็ไม่ได้คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดอะค่ะมันหนูคิดว่าแบบคือเราไม่ได้ใฝ่หาตอนนี้แต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นคือถ้ามันจะมามันก็คงมาเองแต่ว่าเราก็ไม่ได้จะแบบว่าจะไปใฝ่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรื่อยๆดีกว่า
ไหนนะคะ
นั่นน่ะสิแม่มันก็ไม่ได้มีเวลาใฝ่หาไงก็ปล่อยเป็นปล่อยมันไปตามกาลเวลาดีกว่าว่าตอนนี้ก็โอเคค่ะก็อาจจะต้องไม่หนูก็ไม่แน่ใจก็อาจจะต้องรอดูเพราะตอนนี้ถ้าเกิดคนที่เข้ามาก็อาจจะต้องเป็นคนที่เขาเข้าใจในการทำงานเราแล้วก็ถ้าเกิดเป็นคนละสายงานเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของเวลาเพราะมันก็น่าจะไม่ตรงกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ไปหาความรักไหม
เราเหงาไหมลูก
ไม่นะคะเพราะเพื่อนๆก็มีเยอะอยู่ใช่
อ่าใช้เพื่อน
มีเวลาเหงา
เออมี
ใช่
ไม่มีเวลาเหงาเลย
เพื่อนแก้เหงาไปก่อน
ไม่มีเวลาเหงาเลยงานทำงานไม่มีเวลาเหงาเลยอาจารย์เติมตารางงานให้เต็มที่
ค่ะ
ไม่อ๋อไม่ปิดกั้นค่ะจริงๆคือไม่ได้หมดเลยเพราะว่าจริงๆหนูไม่ได้ปิดกั้นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ
อ่าแต่วันนี้นอนนอนนอนหนึ่งชั่วโมง
หนึ่งชั่วโมง <chuckles> นอนอันนี้นอนเต็มที่ฝันด้วย
ได้นอนใช่ไหม
ฝันว่า
ฝัน ฝันจำไม่ได้มัน
ทำงาน ฝันว่าทำงาน
มัน ฝันว่ามันแป๊บเดียวอ่ะแบบฝันปุ๊บแล้วตื่นเลยแต่จำได้ว่าฝัน
เออ
<chuckles> ค่ะแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าวันไหนที่เราพยายามนอนแล้วไม่หลับอันเนี้ยจะมีอองบ้างแต่ว่าวันเนี้ยคือแบบเหมือนเราง่วงปุ๊บแล้วก็หลับไปเลยแต่เหมือนกับหลับน้อยแต่ว่าได้หลับสนิทมันก็แบบรู้สึกตื่นมาก็ไม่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 เพลียค่ะ
เรานอนน้อยเรา boost energy ตัวเองยังไงให้มีพลัง
เออให้มันเออ
อืม
energy ไม่ drop
ก็ระหว่างวันเหรอคะก็อาจจะต้องใช้เครื่องดื่มช่วยด้วยค่ะค่ะแล้ว
โดบเหรอ
แล้วอาจจะมีบ้างใช่
มีมี moment ที่แบบว่าตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยที่ไม่อยากทำงานที่แบบว่านี่ฉันขอพักขอเปลี่ยนอะไรเงี้ย
มีไหม
ถ้าไม่อยากทำงานยังไม่มีนะคะแต่จะมีแบบช่วงง่วงอะไรเงี้ยช่วงแบบขออีกสักห้านาทีอย่างเงี้ยมีอยู่เลื่อนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ๊ยไม่อยากไปเลยอะยังไม่มีใช่
พอเราทำงานทุกวันแบบเนี้ยความเคยชินเนาะวันไหนที่แบบไม่ได้ทำงานหรือหยุดพักเนี้ยมันยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่าสิ
ค่ะ มันก็ happy ดีค่ะแม่ <laughs> มันมันก็มันก็แบบได้ไปนู่นไปนี่ไงแบบว่าหนึ่งวันอะไรเงี้ยไปเดินตลาดบ้างไปขับมอเตอร์ไซค์ไปไปเอิงเอยไปเรียนแบบนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างเดือนนี้ก็ไม่ได้แน่นมากจะมีแบบว่าวันละหนึ่งงานด้วยอะค่ะถ้าเกิดไม่มีอะไรกลางวันเนี้ยหนูก็จะแบบไปเรียนอันนู้นอันนี้เพิ่มเติมที่เราอยากทำอ๋อไม่ได้มีโปรเจกต์อะไรค่ะก็คือไปปกติหนูก็จะไปเรียนเรียนอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ก็คือเหมือน
เอาแล้ว อ๋อ
อ่าลองเหมือนลองไปสมัครกับครูฝึกคนใหม่อะค่ะที่แบบว่าพอดีว่ามันมียิง ad ขึ้นมาแล้วเราดูว่าเวลามันตรงพอดีครูเขายิง ad ขึ้นมาเราก็เอ้ยเวลาตรงแล้วมันมีแบบว่าคอร์สที่เราอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบสมัครเรียนไปแล้วเป็นคอร์สที่แบบว่าเป็นคอร์สแบบทั้งวันอะมันก็เลยแบบว่าเป็นภาพที่ออกมาแบบวิดีโอค่อนข้างยาวที่เราลงไปอะไรเงี้ย
สำสำเร็จไหมแม่นไหมความแม่นของเรา
ก็แม่นบ้างไม่แม่นบ้าง <laughs> ก็ครูฝึกบอกว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็เวลาที่เราเอาปืนไปข้างหลังเราจะได้ปีนต้นไม้สะดวกครูบอกแล้วหนูก็เลยถามครูแล้วเราจะปีนต้นไม้ทำไม
ปีนทำไม
<laughs> เราปีนทำไม
เออ
แล้วก็มีท่านอนหรืออะไรเงี้ยหนูก็เลยถามว่า
นอนทำไม
นอนทำไม
ทำไมเราถึง
ก็ตอนตั้งแต่สมัยคบกับพี่ปุ้ยก็ยิงยิงด้วยกันนะคะแล้วพอเหมือนคือเราก็พอเริ่มยิงเราก็รู้สึกว่าเราชอบด้วยแล้วตอนนี้เราก็พอมีเวลาเราก็อยากจะไปเรียนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ฝึกสมาธิอย่างนี้ด้วยใช่ไหมเป็นการฝึกสมาธิด้วย
ใช่ไปเรียนเพิ่ม ใช่ค่ะใช่เพราะพอเราเริ่มยิงปุ๊บเรารู้สึกว่าเราชอบเราแบบรู้สึกว่ามันก็ได้ฝึกแบบความนิ่งฝึกสมาธิอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะแล้วก็
ยุแต่ลีลาได้มากเลยเนาะ
ใช่เอาไว้ป้องกันตัวด้วย
เอาไว้เอาไว้ป้องกันตัว
ไว้ป้องกันตัว
ก็
ด้วย
ด้วย
เผื่อแบบอะไรอย่างเงี้ยเรียนไว้เป็นความรู้ติดตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รอบนี้พี่ปุ้ยไม่ได้ไปเรียนแต่ว่าพี่ปุ้ยเป็นคนอ่าติดต่อครูให้ใช่ใช่ค่ะ
เรียนด้วย แนะนำ เหมือนเขาก็อยากให้เราแบบฝึกการป้องกันตัวตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ตั้งแต่แรกเลยเขาก็เหมือนอ่าเป็นคนแบบพาเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนแบบว่าเหมือนเหมือนเขาเองก็ไปด้วยเขาไปเรียนก่อนแล้วก็ตอนนั้นก็เหมือนชวนเราไปเรียนด้วยพอหนูไปเรียนปุ๊บหนูรู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หาเวลาไปอันนี้ไปบ่อยกว่าเขาละ
อ่ะแสดงว่าตอนนี้ทุกคนเริ่มกลัวลำใยแล้วไม่กล้าทำอะไรหนูแน่นอน
ใช่ มันเป็นชีวิตจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนี่อันนั้นแบบครูอ่ะครูบอกให้ทำอันนี้อันนี้ไงแล้วก็ทำตามครูไงอันนี้ตืดอันนี้อันนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
หรือว่ารอละครบู
อ่ะค่ะค่ะ <laughs> หนูชอบดูหนังบูมากเลยหนูชอบพี่จาพนม
ไหวไหม
อ่
เออ
หนู
า
พี่เชื่อไหมว่าตอนที่ต้มยำกุ้งฉายอ่ะตอนนั้นหนูเด็กโรงหนังพาต้าแม่หนูพาไปดูห้ารอบอ่ะ
อ๋อ
พาไปดูต้มยำกุ้งในโรงห้ารอบแม่หนูชอบพี่จาพนมมาก
เลิศ
ได้
ไป Mission Impossible ภาคหน้า
โทนี่จา อะไรนะ
Mission Impossible ทอมครูซเนี่ย
Mission Impossible ภาคหน้า
ทอมครูซแองเจลิน่าโจลี
โอโอโอขนาดนั้นเลยเหรอ
ค่ะโอ
โอเค
โอเค
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนะลูก